ทุกชาติทุกภพกระดูกงดงาม ภาคอดีต ซีรีส์โรแมนติกย้อนยุคนำแสดงโดยเหลินเจียงหลุนประกบคู่กับนางเอกอย่างไปลู่ความรักเรื่องราวในอดีตระหว่างศิษย์กับอาจารย์ที่ไม่อาจสมหวัง แต่เต็มไปด้วยความทรงจำอันงดงามที่มีความรักบริสุทธิ์ให้กันตามม่านประเพณี เล่าเรื่องของนางเอกซุนสืออี้ นางถูกมั่นหมายให้กับองค์รัชทายาทแล้วตอนเด็กยังมีเรื่องกระทบกระเทือนใจที่ทำให้นางเสียใจหนักมาก จนนางไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป จนกระทั่งนางถูกส่งมอบให้กับอ๋องหนานเฉินอย่างโจชิงเฉินแม่ทัพผู้ห้าวหาญของแคว้นนางถูกส่งให้เป็นลูกศิษย์ของอ๋องหนานเฉินแต่เมื่อทั้งคู่ได้พบกันทั้งสองก็มีความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไปโดยไม่รู้ตัวโดยนางเอกเริ่มชอบพระเอกก่อนแต่ด้วยพระเอกสาบานไว้ว่าตนเองจะไม่มีภรรยามีลูกตลอดชีวิตเพราะว่าเขาไม่อยากจะแย่งชิงหรือเป็นขี้ปากชาวบ้านในการแย่งชิงราชบัลลังก์เพราะอ๋องหนานเฉินเป็นคนที่มีอำนาจการทหารที่ทรงอิทธิพลมากๆควบคุมกองทัพทั้งหมดเขาจึงเป็นตัวอันตรายสำหรับองค์ฮ่องเต้ต่อมาองค์รัชทายาทก็ได้หลงรักนางเอกมากๆเดิมทีแล้วทั้งคู่ก็เป็นคู่แต่งงานกันแต่นางเอกกลับมีใจให้กับพระเอกทำให้องค์รัชทายาทต้องการกำจัดพระเอกแต่ด้วยบารมีของพระเอกที่ชาวบ้านต่างรักเขาเพราะเขาคือแม่ทัพปกป้องแผ่นดินความรักระหว่างศิษย์กับอาจารย์ที่ไม่อาจสมหวังได้พระเอกรักษาระยะห่างอันดีงามไม่ให้นางเอกเสื่อมเสียมาโดยตลอดโดยนางเอกได้เป็นศิษย์คนที่สิบเอ็ดนางสุขภาพอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กแล้วยังมีโรคที่ยังไม่สามารถพูดได้ทำให้พระเอกที่เป็นห่วงนางหาวิธีรักษาอาการของนางจนหายกลับมาเป็นสตรีที่เพียบพร้อมทุกอย่างเหมาะสำหรับการเป็นชนชั้นสูงอีกครั้งแล้วจะแต่งงานเข้าวังแต่ด้วยความวุ่นวายของอำนาจทางการเมืองและนางก็ไม่อยากจะแต่งงานเข้ากับองค์รัชทายาทเหตุการณ์วุ่นวายจึงเกิดขึ้นหลายครั้งเพราะเรื่องงานแต่งของนางเอกเรื่องนี้ก็มีความรักหลายคู่ที่ไม่อาจสมหวังได้เหมือนกันไม่ใช่แค่นางเอกคู่เดียวถ้าใครได้ดูแล้วก็จะรู้ว่าไม่ต้องมีความรักฉบับสามีภรรยาก็ได้เป็นการเล่าเรื่องความรักอันบริสุทธิ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ถึงแม้จะรักกันมากเพียงใดก็ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขมากกว่าและอนาคตที่ดีกว่าเป็นความรักอันบริสุทธิ์เรื่องนี้ฉาก costume เสียงพากย์และเอฟเฟกต์ก็จัดเต็มแต่ก็จะมีการเล่าเรื่องเป็นแบบ time skip เพราะว่าการเล่าเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้จะเร็วมากๆแต่ก็ไม่น่าเบื่อแต่รายละเอียดต่างๆของซีรีส์อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเรื่องอื่นไม่ได้เจาะลึกแต่เน้นประเด็นสำคัญของเรื่องไม่ได้ให้เสียอรรถรสในการดูนั่นก็ทำให้เราได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งในการดูเพราะว่าซีรีส์ปกติจะเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละคู่แต่ซีรีส์เรื่องนี้ทำเป็นแบบ time skip จึงทำให้เราต้องตั้งใจดูไม่เช่นนั้นพลาดไปตอนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจกันเลยทีเดียวเพราะการเล่าเรื่องนี้เร็วมากๆการ skip ช่วงเวลาของตัวละครเพราะว่าแป๊บๆตัวละครก็ผ่านมาหกเดือนแปดเดือนเพราะเหมือนว่าจะเป็นการรวบรัดหนึ่งชั่วอายุคนมาจบในแค่ยี่สิบสี่ตอนความรักของพวกเขาทั้งคู่จะสมหวังหรือไม่จะซึ้งหวานหรือทุกข์ก็ต้องไปติดตามชมต่อกันเอาเองถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ